Welcome
สวัสดีครับ ก็
perfect
ขอนำทุกท่านครับมารับชมเกมแมตช์จำลองการแข่งขันครับ ส่วนพรีเมียร์ลีกครับประจำฤดูกาล 2025-2026 ครับคู่ระหว่างบอร์นมัธเจอกับลิเวอร์พูลครับวันนี้อยู่กับผมเป็นโซนทำหน้าที่ฝึกพากย์บรรยายเกมในวันนี้ครับ สำหรับคู่นี้ครับก็ลงแข่งขันจริงครับตรงกับวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคมครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ ก็รับชมผ่านช่องทาง Monomax ได้ วันนี้มาชมเกมการแข่งขันจำลองการแข่งขันผ่าน eFootball 2021 กันครับ สถิติการเจอกันของทั้ง2ทีมครับ 5 นัดสุดเนี่ยเป็น ลิเวอร์พูลชนะได้ทั้งหมด 5 นัดเลยครับ ก็ถือว่า 100% ครับ สำหรับชัยชนะของลิเวอร์พูลที่มีต่อบอร์นมัธ วันนี้ก็ มาเยือนบอร์นมัธด้วยครับเล่นในบ้านบอร์นมัธ เกมล่าสุดก็ในพรีเมียร์ลีกก็ลิเวอร์พูลชนะไป 4-2 นะครับ บอร์นมัธครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับอีวานเนลสันเป็นศูนย์หน้าครับซ้ายเป็นทาวาเนียขวาเป็นรัสโควิชตรงกลางมี
Purely to
จัสตินไคเวิร์ดนะครับ
protect the player in front of the back four. But it can also be
ลิเวอร์พูลครับ
a launch
4-1-2-3 เอกิติเก้ฟอเรนเวสกับสบอสไลครับเป็น 3 แนวรุกตรงกลาง
pace and
3 ตัวเป็นโจนส์แมคคาริสเตอร์กับกาเฟนแบดครับ
at the offensive end of the pitch too.
เคอร์เคส นี่ครับเปโตวิชครับ จัสตินไคเวิร์ส เกมครึ่งแรกครับ 45 นาทีครับ กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับเป็นบอลหมัดเจ้าบ้านครับชุดสีแดงดำครับขี่ลูกเล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวาครับ
Who do you, Jim, see
ลิเวอร์พูลนี่มาในชุดเยือนสีขาว
Yeah, Virgil van Dijk.
มาครับอีวานเนลสัน
He's just about unbeatable in every department, Peter. He's strong, he's quick, he's totally dominant in the air. And what's more, he seems to really love a touch.
บอลหมัดก็อันดับ 15 ครับ
With the challenge,
ห่างกับโซนตกชั้นอยู่ 7 คะแนนไคเวิร์ส มาที่อีวานเนลสันโอ้โหจังหวะแรกครับ ได้ส่องก่อนเลยครับโอ้โหลูกนี้เกือบไปครับเราเปิดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับตัวนาเต้คงทิ้งไป
Gets it away.
มาที่เอกิติเก้ครับ ฮูโก้เอกิติเก้ ไปกับบอลเองด้วยครับ แมคคอลิสเตอร์ ยกมา
Goes looking.
จัสตินไคเวิร์ดครับให้มาที่ ทัฟเฟิร์ส เอ้าจังหวะนี้บอลยังไม่ออกครับสกอต มาที่เซเนซี่ เปลี่ยนแกนมาทางขวาที่สมิธครับตันทีม อีวานเนลสันโอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่เกือบไปนะครับอาริซอนเบเกอร์ เล่นสั้นๆกับโกนาเต้
More than necessary.
รังเหย้าของบอร์นมัธนะครับเอกิติเก้ครับมาที่เวียส ก็ตั้งแต่เปลี่ยนมาเล่นปีกซ้ายนี่เวียสนี่ก็ทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง เอาเคอร์ติสโจนครับโอ้โหยิงไกล30 หลาครับโอ้โหเปโตรวิชต้อง super save โชว์เลยครับ อย่าง0-0ครับ10 นาทีแรกผ่านไปครับเอกิติเก้โมมาไคเวอร์สเตททิ้งไปเลยครับ
Hoisted clear.
ทีมเยือนลิเวอร์พูลก็เริ่มต่อเกมกันขึ้นมาได้แล้วครับ กาเฟนแบกขึ้นมาโจนส์
Well, Peter, look how far up the fullbacks are getting now. This is really high.
อันดับ 4 ในพรีเมียร์ลีกนี่
Constantly
ช่วงชิงกันหลายทีมครับ
Yeah, I think they're weighing up their options to see how long they can
อันดับ 4 ถึง 10 นี่ สามารถขยับขึ้นลงได้ตลอดเวลาครับเพราะว่า แต้มห่างกัน
suppress those wide opposition players.
1-3 คะแนนเท่านั้นเองครับ สมิธให้มาคริสตี้
Christie
มาครับ
just brushed off the ball there.
เวียส โจนส์ฟอเรนเวีย สไปแล้วครับ
Spotted the run and played him through.
เจอกับวิคแฮม เวียสเอาไปได้แล้วสุดท้ายอุ้ยโซบสลายกเท้าสูงหรือเปล่าครับ ไลอันกาเฟนแบกครับมาทางเวียส ให้มาที่โจนส์ เคอร์เค
A really good feat from him.
สวนมา เคอร์เคสเปิดเข้ามามีเอกิติเก้รออยู่ครับ และเป็นอีวานเนลสัน ตัวสำรองศูนย์หน้าก็มีอูนาวด้วยนะครับศูนย์หน้าหมายเลข9มาครับสกอต อ้าวสกอตเกือบไปนะจังหวะนี้สมิธ คืนสามประตูเลยครับเปโตรวิช แล้วบอมยาวจะให้อีวานเนลสันไม่ถึงครับ โกนาเต้ ออกมาที่แมคคอลิสเตอร์ครับฟอเรนเวียส เคอร์ติสโจนส์แล้วครับโจนส์ เวียสยิงเรียบร้อยครับ 1-0 ครับโอ้โห ผมจริงๆครับนี่ครับ ตำแหน่งใหม่ของฟอเรนเวียสครับช่วง หลังมานี้ก็ได้เล่นเป็นตำแหน่งหน้าซ้ายครับเราทำประตูได้ต่อเนื่องเลยครับแล้วดูลูกนี้ยิงจังหวะเดียวแบบไม่จับด้วยครับแอสซิสต์ของเคอร์ติสโจนส์ครับดูจังหวะนี้ครับวิ่งคู่กันมาครับ แล้วจ่ายมาแล้วยิงเลยครับโอ้โหคมจริงๆครับ ก็กลับมาแล้วครับฟอเรนเวียส ถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดตั้งแต่ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลเลยครับ ก่อนหน้านี้ครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยทำประตูไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ก็ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องครับทุกรายการฟลอเรนเวียสยิงขึ้นนำให้กับลิเวอร์พูล 1-0 ครับ
Yeah, this is also a chance to see what happens
คริส ตี้ scoreboard ก็อัปเดตใหม่นะครับ
here.
เป็น 2025 ถึง 2026 ก็ โลโก้ฟอนต์ตัวอักษรก็สมจริงครับเป็นตัวใหญ่แล้วนะครับถ้าคลิปเก่าจะเป็นตัวเล็กๆนะฮะแล้วก็สปอนเซอร์เป็น Monomax นะฮะ Monomax เนี่ยด้านขวามือเนี่ยจะเป็น Max 1 กับ Max 2 มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าสมจริงครับ
Mepham.
Kluivert.
สนใจแบบนี้ก็สามารถไป
Forward. Whistle's gone, that's foul.
ดูรายละเอียดที่เพจของ VPAT Thailand ได้นะครับ ก็เป็นแพทสมบูรณ์แบบครับ มีทั้งไทยและเทศ จังหวะนี้ได้ฟรีคิกครับของ บอร์นมัธ คริสตี้จะเปิดเข้ามาครับ คริสตี้ โยนมา แล้วแถว 2 ไม่มีใครเก็บครับ เอกิติเก้
Momentum and turning, which
ให้ไปที่สปอตโซไลน์ครับ
possibilities.
จ่ายมาก็ไม่ได้เปรียบครับ 30 นาทีแรกผ่านไปครับ สกอร์เนี่ยเป็นลิเวอร์พูลนำอยู่ 1-0 มานะครับ
Stood firm.
vs
Jones.
เกอร์ติสโจน
And here's Wirtz.
vs มาที่โจนส์ทางซ้ายมีเคอร์เคสรออยู่ เคอร์เคสเจอกับเลนโควิชเปิดมาลูกนี้ก็ไม่ได้ครับ อีวานเนลสัน เลสโควิชครับมา
Nilsson.
ต่อครับจังหวะนี้แล้วจับบอลยาวไปหน่อยครับ
Throw in.
บอลออกข้างครับเป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูลครับ แต่เชิงบอลถือว่าสูสีกันนะครับ เจ้าบลาอุ้ยมีท่อนแขนครับใบเหลืองแน่ๆครับเรียบร้อย เห็นได้ชัดเลยว่ามี ท่อนแขนครับ แรนกาเฟนแบร์นี่ครับโดนครับ นี่ครับมีเนี่ยโอ้โหเหวี่ยงเลยครับโอ้โห นี่แบบดึงคอเลยครับแหม ล็อกคอไว้เลยครับแหมโดนใบเหลืองครับ ดูจังหวะเปิดเข้ามา โอ้โหมงมาแถว2นี่ไกลเกินไปครับเคอร์เคส
Konate.
โกนาเต้มาที่แม็คคอลิสเตอร์
Gomez.
อันนี้โจโกเมเล่นมาทางแบ็คขวาครับ โจโกเมสโอ้ไปได้ด้วยครับแล้วตรงกลางมีโจนส์
That's great strength.
แม็คคอลิสเตอร์
Gravenberch.
กาเฟนแบดครับ คืนมา เอาแล้วจ่ายมา ที่โจโกเมสทันอยู่ครับ
Played out to the right.
ตรงกลางนี่มีผู้เล่นของลิเวอร์พูลอยู่4คนครับ โกเมสโอ้โหจะให้โซบอสไลน์นี่เหมือนไม่รู้กันนะครับ แล้วบอลออกหลังครับโอ้โหเป็นบอล
Timely intervention.
เป็นลูกเตะมุมนะครับโอ้โหลูกนี้ก็ มาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับโซบอสไลน์จะเปิดเข้ามาเล่นสั้นกับโจโกเมสครับเปิดมาเองครับแล้วติดบล็อก
Szoboszlai.
อีกครั้งหนึ่งครับของโกเมสเปิดมาเอกิติเก้โอ้โหมงลูกนี้ก็ข้ามขาไหมครับ
Whipped it. Gets flagged offside.
โอ้ล้ำหน้าด้วยครับโดนจับล้ำหน้าไปถ้าหม่งเข้าก็ไม่ได้ประตูอยู่ดีครับ โอ้เห็นได้ชัดว่าครึ่งแรกในลิเวอร์พูลทำเกมบุกได้ดีกว่านะครับ โอกาสยิงของบอลหมัดเจ้าบ้านเนี่ยแทบจะไม่มีเลยครับ อีวานเดอร์สัน
On that.
อ้าวโดนผลักจากด้านหลังครับโกนาเต้ครับ รอบนี้ สินก็เตือนก่อนนะครับ ฟาวหลายครั้งแล้วครับนี่ครับ ไปกระแทกใส่จากด้านหลังครับ โกนาเต้ครับฟาวใส่อีวานเดอร์สัน มาดูลูกตั้งเตะตรงกลางสนามกันก่อนนะครับคริสตี้ เปิดเข้ามาครับ แล้วเป็นรันโควิด
Here's
อีวานเนลสันยิงลูกนี้ก็ยังไม่ได้ครับทัฟเฟิร์ด
Fair.
เปิดมาโอ้โหแรงเกินครับจังหวะนี้ก็ออกหลังไปเลยครับอีวานเนลสัน ก็ไม่ทันนะครับลูกนี้มันแรงเกินไปนะครับ เจ้าตัวก็วิ่งหาช่องแล้วครับนี่ครับวิ่งไปรอแล้วแต่ว่าบอลมันแรงเกินครับโอ้โห เลยค่อนข้างเยอะเลยครับ อลิสันเบเกอร์ ให้มาที่โกนาเต้ครับ แมคคาริสเตอร์ โกนาเต้ ไรอันกาเฟนแบดครับมาที่เคอร์ติสโจนส์
Berg. Jones.
ต่อมาที่ฟอเรนเวส
Kluivert battles to win it back. Tavernier.
ซาเวเนีย ทรัฟเฟิร์ส เซนเนซี่ ต่อมาที่เจสซินไคเวิร์ดครับ
Senesi plays it forward.
ไคเวิร์ดเป็นแกนมาทางขวาที่สมิธครับ ชิงครับสมิธ
Smith.
ด้านในมาที่ไคเวิร์ด แล้วเป็นอีวานเนลสัน
Nelson.
คืนกลับมา
Kluivert.
จัสตินไคเวิร์ดอีวานเนลสันพลิกแล้ว
Nelson.
ยิงลูกนี้ก็ติดบล็อกเวอร์จิลฟันได
Challenge, excellent challenge.
ครึ่งแรกในผู้ตัดสินมองนาฬิกาแล้วนะครับหมดแล้วทด1นาทีแล้วเป่าจบเกม
Referee brings the
ในครึ่งแรกครับเป็นลิเวอร์พูล
close.
ครับ
Here we are, off they go for half time.
บุกมาขึ้นนำบอร์นมัธไปก่อน 1-0 จากฟอเรนเวสนาที
One in the first half.
24 นะครับ
Been that one goal. It is very,
สถิติครึ่งแรกครับก็โอกาสยิงฝั่งละ2ครั้งนะครับยิงเข้ากรอบ2ครั้งทั้งคู่ครับ
Rousing at half time.
แต่ว่าลิเวอร์พูลคมกว่าครับเป็น 1 ประตู
Really been at it so far.
ครับเกมครึ่งหลัง 45 นาทีครับ
We may see a very different side second half. We need to.
แล้ว เปลี่ยนตัวก่อนเลย ครับ
The action has already resumed here.
วากลงมาครับแทนมิควิสครับ
Don't need to press the
เปลี่ยนตัวรุกทำกราบขวา
just yet.
ของบอลมัด
They have to tweak their setup first.
ไคเวิร์ส
They don't grab an early goal in this second half.
เอาจ่ายเสียเองครับฟอร์เรนเวียส
Back though.
เวียสไปเองแล้วเวียส ยิงชิปโอ้โหลูกนี้ครับ แม่เห็นเปโตวิชออกมานะครับชิปลูกนี้แต่ว่า
Be regretting
บอลนี่มันยังไม่ค่อยแรงครับ
toughest
เปโตวิชกระโดดรับไว้ได้
Smith.
เอาจ่ายเสียไปเองครับเป็นบอลทุ่มครับ
Quickly.
ลิเวอร์พูลได้ทุ่มนะครับ เคอร์ติสโจนส์ทุ่มเข้ามา
Oh, terrible.
แล้วเป็นเอคิติเก้ครับเก็บได้ โกนาเต้
Say.
มาที่เวส เปิดมาสปอตสไลด์ แลนกาเฟนแบกครับ ให้มาที่เวส ทำชิงเอกิติเก้โอ้โหจังหวะสุดท้ายครับ คือถ้าพลิกได้เมื่อสักครู่เนี่ยโอกาสเข้าสูงมากๆนะครับเพราะว่าไม่มีใครประกบแล้วด้วย
Opponent.
โจโกเมส ก็คลิปนี้ก็จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับจำลองการแข่งขันก่อนจริง
Szoboszlai.
3-5 วันนะครับ
Sly.
VS จังหวะนี้ VS ยิงเลยครับเรียบร้อย 2-0 โอ้โหฟอร์เรน VS ครับนาที 55 ครับ คนเดียว 2 ประตูในเกมนี้ครับ โอ้โหนี่มีหลอกยิกยักยักก่อนแล้วยิงด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูยิงจากนอกกรอบด้วยครับจังหวะนี้
The certainty of finish.
โอ้นี่พักหลังนี่ฮอตจริงๆครับนี่ครับฟอร์เรนเวียสพลิก 1-2 แล้วยิงนอกกรอบลูกนี้ก็เสียบเสาเข้าไปครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำบอลหมัด2-0ครับจากฟอร์เรนเวสครับ ดูจังหวะสัตว์ลูกนี้ครับอ๋อโอ้โหรับยากครับจังหวะนี้บอลมัน สลับโดนเสาเข้าไปเลยครับ เหลี่ยมเสาด้านใน นาที 55 ครับเวียสยิงให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำ 2-0
With this kind of authority, Peter, why not push on and
สกอตครับ
totally kill this off?
มาที่ทัฟเฟิร์ส ทาวเนียไหลซ้ายมาครับจังหวะนี้ทัฟเฟิร์เปิดเข้ามา
Bombing forward.
ด้านหลังทาวเนียแถว 2 มีจัสตินไคเวิร์ดให้มาสมิธด้านในมีดวาร์ก
Thinking about a shot
แถว 2 แล้วซัดลูกนี้ครับก็ไปติดบล็อกโกนาเต้ ตัวสำรองได้ส่องไกลครับจังหวะนี้ กำลังจะผ่าน1ชั่วโมงของเกมนะครับ ก็ยังเหลืออีก30นาทีครับในครึ่งหลัง ก็ต้องมาดูนะว่า ลิเวอร์พูลจะหนีเป็น 3-0 หรือว่าบอลหมัดจะไล่เป็น 1-2 ครับแต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลตัดเกมได้อีกครั้งหนึ่ง แรนกาเฟนแบดครับไหลต่อมาที่สปอตสไลน์
Make a statement now
มาที่โจเมสครับ
opposition.
แมคคอลิสเตอร์
Giving up without a scrap to
แรนกาเฟนแบด มาทางที่เคอร์เคสบังลูกนี้เล่นต่อครับแล้วโอ้โหจนได้ครับแม่ก็ได้ฟาวล์ครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินเรียกคุยก่อนครับ
belief that this To go to his pocket, it's just a stern.
ถ้าเรียกคุยแบบนี้นี่ถ้าฟาวล์รอบหน้าในใบเหลืองแน่นอนนะครับดวาสครับเพิ่งลงมาตัวสำรอง ฟาวล์ใส่เคอร์เคส เตะขึ้นมานะครับ บอสไลน์ เกิร์ติสโจนส์ ไมเคิลสเตอร์ครับ โอ้นี่ยืนกันเพียบเลยครับบอลหมัด
Much like they've got
แผงหลัง
time where
VS ให้มาเอกีเตเก้พลิกแล้วยิงเลยครับแถว2ยังมีครั้งหนึ่งโอ้โหโดนชนครับ หันมาอีกทีบอลหายไปแล้วนะครับ โอ้โห ผู้เล่นของลิเวอร์พูลเซเนซี่ ต่อมาที่ทัฟเฟิร์ดครับ ทัฟเฟิร์ดมีความเร็วนะครับแบ็กซ้ายดูครับกระชากหนีโอ้โหนี่ แล้วโอ้โหเจ็บด้วยป่ะครับแหม ยังลุกขึ้นมาได้ครับทาวเนีย มาคัสตาวเนียครับ โอ้โหโดนจังหวะนี้เป็นบอลทุ่มอยู่ครับ มาคัสตาวเนียจะเป็นคนทุ่มเข้ามาที่ทัฟเฟิร์ดเปิดมาแล้วเป็นอีวานเนลสันโอ้โหมองชนคานครับโอ้ไม่ได้ โอ้โห ประตูตีไข่แตกครับยังไม่มานะครับ โอ้มงไปชนคานเต็มๆเลยครับอีวานเนลสันแล้วยิงอีกแล้วครับโอ้โหยังไม่ได้ครับติดเวอร์จิลฟันได จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าไม่มีฟันไดเนี่ยเรียบร้อยแน่ๆครับโอ้โห ไปกันต่อครับ บอลหมัดมาอีกแล้วครับ มาคัสตาเวเนียมาทางซ้ายที่ทัฟเฟิร์ด มีไคเวิร์สวิ่งเข้าไปรอแล้วจังหวะนี้ ทัฟเฟิร์ดทำชิงกับไคเวิร์ดแล้วมาที่อีวานเนลสันพลิกแล้วกำลังยังไงครับโอ้โหยิงไม่ได้ครับ กรอบเขตโทษเอาแล้วไปเสียบอลง่ายครับเป็นลิเวอร์พูลได้สวนขึ้นมา เป็นเอกิดิเก้ครับโอ้โหก็จ่ายกันไม่ดีเองครับ
Surprised if he tries that again.
บอลหมัดมาอีกแล้วครับมาคัสตาเวเนียโอ้โหบอลออกหลังไม่เลยครับ
Ball.
72 นาทีนะครับ สกอร์เนี่ยยัง2-0อยู่ครับ โอ้เดี๋ยวจะได้ตีไข่แตกตั้งหลายครั้งแต่ว่าไม่ได้นะครับสำหรับ ลูกยิง2ครั้งติดๆของบอลหมัดนะครับ
Van Dijk.
ฟันไดให้มาทางเคอร์ติสโจนส์อ้าวโจนส์จ่ายเสียครับเป็นอีวานนิสันคริสตี้ เอ้าจ่ายพลาดกันไปเองครับแล้วบอลนี่ออกข้างไปเลยครับ ลิเวอร์พูลได้ทุ่มครับ เคอร์ติสโจนส์ทุ่มไกลมาครับ แล้วก็บอลหมัดก็เก็บได้เช่นเดิมครับ
Really are defending from the front.
เซเนซี่
They are, and this type of pressing is a case of counter-attacking, a counter-attack.
ไหลต่อมาที่สกอตครับ มาคัสตาเวเนีย ตาเวเนียออกซ้ายมาครับ
High octane,
เป็นทัฟ เฟิร์ด
high pressure, high fitness.
เปิดยัดเข้ามาอีวานโอ้โหใครนี่ครับเป็นยิงลูกนี้ชนคานอีกครับโอ้โห อีวานเนลสันครับโอ้โห อีกแล้วนะครับทั้งมงชนคานทั้งยิงชนคานครับ โอ้โหนี่ บอลหมัดครองบอลได้มากกว่าแล้วเปิดมาอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหโจมตีลิเวอร์พูลจากทางด้านซ้ายครับได้ผลอยู่ครับบอลหมัด ยังมีเวลาครับ12 นาที ทัฟเฟิร์สไปเองครับ ตรงกลางมีเพื่อนเติมแต่ว่าจ่ายช้าไปหน่อย แล้วเป็นลิเวอร์พูลได้สวนกลับขึ้นมาเอกิดิเก้ แมคคอลิสเตอร์ไหลมาแล้วหลุดแล้วครับฟอร์เรนเวียสแฮตทริกหรือเปล่าครับตรงกลางมีโซบอสไลยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ 3-0 ไปเลยครับโอ้โห โตกลับขึ้นมาได้ประตูที่3ครับเป็นโดมินิกโซบอสไลครับ โอ้นี้ ตัวรุกทั้งกับซ้ายและขวาของลิเวอร์พูลเนี่ยยิงประตูได้กันหมดเลยครับ
Well, you know, thinking about
ก็นำห่างไป3-0เลยครับ
ground because it
ก็จากที่บุกอยู่ดีๆนะครับบอลหมัดมาโดนสวนกลับลูกนี้นี่ครับโอ้โหโล่งจริงๆครับ
was all.
แล้วเป็นอีกหนึ่งแอสซิสต์ของฟอร์เรนเวียสครับนัดนี้ยิง2ประตูกับอีก1แอสซิสต์ครับ ก็น่าจะได้ man of the match แน่นอนครับดูทรงแล้วครับ แล้วยิงลูกนี้เหมือนยิงจุดโทษนะครับแหมบอลทั้งพุ่งแรงพุ่งเร็วมากครับ นี่ครับ3ประสานแนวรุกของลิเวอร์พูลยุคใหม่ครับแหม 3-0 ครับ โอ้โหค่อนข้างนำห่างไปเลยครับสมิธ ให้มาทางจัสตินไคเวิร์ดครับ โอ้ยโดนชนลูกนี้สินให้เล่นต่อครับ
Was not to be moved.
ยังพอมีเวลาครับ3-0
Gravenberch.
น่าว่าถือว่าเป็นเกมเยือนของลิเวอร์พูลที่ทำประตูได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
Through the team, the better. The scoreline is a little ugly at the moment. It's imperative now that they grab the next goal.
เซเนซี่ขึ้นมา
Mepham.
แมคแคมครับมาทางคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับโยนยาวขึ้นมา ก็บอลออกข้างไปเลยครับเป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูลครับ
So now
ขยับตัวสำรองครับส่งกักโปลงมาครับกับฟริม
changes we have
ปงเนี่ยมาแทนโกเมสทั้งกราบขวาแบ็คขวานะครับ
Yeah, it was pretty obvious as to who was going to to sag,
ส่วน
and
กักโปเนี่ยเล่นเป็นศูนย์หน้าเลยครับ
final whistle.
ช่วง5นาทีสุดท้าย
Kerkez.
เคียซ่าก็ยังไม่ได้ลงอีกตามเคยครับ เวียส แมคคาลิสเตอร์ โกนาเต้ครับให้มา
Gravenberch. McAllister.
ไหลต่อมาที่ฟริมปงครับ ไรอันกาเฟนแบดครับ เคอร์เคส ยกมาลูกนี้แรงเกินไปครับ
And he's there to clear it.
แล้วบอลออกข้างครับเป็น ทุ่มของลิเวอร์พูล ทุ่มเข้ามาแมคคาลิสเตอร์ เคอร์เคสเปิดเข้ามาติดบล็อกเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ
Of a corner.
ช่วงนาทีสุดท้าย จะมีประตูที่4หรือเปล่านะครับแต่ว่ามีเคอร์ติสโจนส์
Short.
วิ่งไปรอแล้วเปิดยัดเข้ามาติดบล็อกแถว 2 ก็น่าจะจบแล้วครับเกมนี้
Gets it away.
ผู้ตัดสินก็ ยังให้เล่นต่ออีกครั้งนึงครับกากโปคืนมา แล้วผู้ตัดสินก็ปานวิดหมดเวลาครับ
That's that.
เป็นลิเวอร์พูลบุกมาเอาชนะบอร์นมัธไปได้
They came up against opponents who were better
3-0 ครับ เวียส 2ประตูครับนาที24กับ
No argument.
55ปิดท้ายด้วยสไลด์ครับนาที 81ครับ
From what you've seen, Jim, Bournemouth could still be
จบเกม 3-0 ครับ
and probably still be trying to score.
ลิเวอร์พูล เก็บ 3 คะแนนในเกมนี้ไปครับ โอกาสเขาทำ6ครั้งครับ
Might just be to the campaign.
ยิงตรงกรอบ5เป็น3ประตูส่วนบอร์นมัธยิง5กรอบ
To end it from me,
2 ไม่เป็นประตูครับ
and my
เกมนี้ก็ฟลอเรนเวียสคว้าแมนออฟแมตช์
commentator Jim A very good evening to you all.
เรตติ้ง 7.5 นะครับ โอเคผมก็ก่อนจากการรบกวนทุกคนฝากกดไลค์นะฮะกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ